ขอกราบสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องโอปอพารวยนะครับ วันนี้โอปอพารวยก็ได้มีโอกาสมาที่บ้านพี่โอมคะนองศักดิ์ศรีอุดรเหมือนเดิมนะครับผมเพื่อมารับชมรับฟังแนวทาง ของพี่โอมคะนองศักดิ์ศรีอุดรนะครับ เพราะว่าวันนี้พี่โอมจะมาย้ำนะครับ ย้ำความฝันนะครับว่าครั้งที่แล้ว มาเราได้มาขอปู่แปดศอกนะครับ วันนี้จะมา ฟังความฝันของพี่โอมว่าพี่โอมจะมีแนวทางตัวไหนมาฝาก เอฟ ซี นะครับ ใครที่เข้ามาแล้วก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องโอปอพารวยด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆตัวเลขเด็ดๆของทางช่องนะครับผม ทางช่องก็เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันนะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเข้าไปรับชมรับฟังจากพี่โอมคะนองศักดิ์ศรีอุดรกันครับผม
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะพี่โอม
พี่โอมสวัสดีค่
สวัสดีครับทุกช่
สวัสดีค่
ะ
องน้องนุ่งมะยามเนาะครับเนาะครับ
ะ ค่ะ
ก็ ดีใจมาเยี่ยมยามถามข่าวขอบใจหลาย ๆ ที่เอาน้ำมาถวายปู่เฮานะครับแล้วก็จุดธูปบอกกันตอนมื้อเช้านี่แล้วล่ะ ว่ามีน้องนุ่งสิมาเยี่ยมยามถามข่าว ก็มันยังเหลืออีกอยู่สองมื้อนี่เนาะ
จ้าเหลือสองมือจ้ามือนี้ว่าสิมาตามต่อโค้งสุดท้ายพี่โอมละมือนี้
ก็หาเทื่อเพิ่นอืม บ่หาเทื่อมันมีโค้งสุดท้าย
โอ้
อีก
ยังมีอีกอยืนบ่ค่ะ
หาเทื่อหาเทื่อเพิ่นมาปิดท้าย
คาเทือเนาะ
อื
รายการตอนสมมุติว่า
ม
อืม
มื้ออื่นสิบหกจังซี้น่ะคืนวันที่สิบห้าเทื่อเพิ่นมา บอกเป็นโตเนาะ
จ้าจ้า
เฮาก็
อืม
จ้า
จั่งค่อยโทรศัพท์หรือไม่ก็
ห่าเพิ่น
มาติดตามใหม่แม่นบ่
มามาด่วนมายามมื้อเช้าเลยจั่ง
ห่าเพิ่นมา
จ้า
ซี้ก็ได้
ย้ำเนาะค่ะเนาะ
แม่น
จ้า
อันนี้มันบ่แน่นอนเด้อเทื่อเพิ่นเพิ่นเอ่อเพิ่นช่วงเข้าพรรษาเพิ่นสิบ่มาปุ๊บปั๊บคือเก่าเดะ
หาเพิ่นมายาม
แปลกอยู่ช่วงเข้าพรรษานี่ฝันก็บ่เร่งคือเก่า อันสิบอกแนวทางความฝันของพี่โอมเด้อสุขุสุคน ก็คือฝันย้ำๆกันนี่คือฝันถ้าได้ลูก ฝันคืนแรกฝันว่ามีคนอุ้มลูกมาให้ผู้หญิงอุ้มลูกมาให้ คืนที่สองก็มีคนเอาลูกมาให้สองคน คืนที่สามมาฝันว่า ไปลำเขาเอาลูกมาให้อีก
อืม
นี่ล่ะ แล้วบัดนี้หลังจากนั้น บักน้อยๆก็เลยแล่นเล่นแล่นเล่นไปดีข้าสิขึ้นลำงานลำของตำรวจจ้าง บัดนี้เด็กน้อยก็เลยตกน้ำ ก็เลยโดดลงไปเอาเด็กน้อย ว่าสิอุ้มเอามาหมดตนหมดโตล่ะ รถจับเอาได้ตั้งหัวมันขึ้นมากับไส้ขึ้นมาจั่งซี้แหมพี่น้อง
อืม
อื มได้แต่หัวกับไส้
นี่ล่ะ นี่ล่ะ แต่ว่าเด็กน้อยนี่ ฝันว่าได้ได้ลูกนี่ ต่อกันมาบัดนี้ บัดคืนที่สิเซาฝันเห็นเด็กน้อยนี่ ฝันว่าได้ลูกไปลำแล้วเขาเอาเด็กเอาลูกมาให้แล้วเด็กลูกผู้นั้นก็เลยแล่นไปโตดโดดน้ำ ก็เลยไปโจมมาเอาขึ้นมาได้แต่หัวกับไส้ขึ้นมา โอมก็เลยบ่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 ตีหยังสลับซับซ้อนก็ตีห้าศูนย์หนึ่ง ศูนย์หนึ่งห้านี่ล่ะแค่นี้ล่ะโอมตีเดะนี่
อืมค่ะ
ครับ แล้วก็อย่าลืมเลขธูปปู่ขอมไอ้น้องไอ้ตู่พารวยเพิ่นจุดขอก็แปดศูนย์สองนั่นล่ะ แล้วก็เลขปู่พญานาคเฮานี่ ตัวไหนฮะลืมอยู่ทางหลังนี่ครับ
แปดห้าสี่เออ
แปด
ห้าแปดสี่
ห้าแปดสี่เอาพี่โอมยกให้ เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งนำแหน่ค่ะ
นี่เด้อครับเด้อ
จ้า
แต่ว่ายังยังถ้าเบิ่งโค้งสุดท้ายอยู่เด้อครับถ้าเบิ่งก่อน
จ้ามีโค้งสุดท้าย
คืนวันที่สิบห้าล่ะครับ ผมคิดว่าเพิ่นจะมาเพราะว่า ก่อนผมไปอั่นฉีดวัคซีนน่ะ ก่อนผมสิไป ผมนอน ผมฝันว่าเพิ่นมาหาผมแล้ว
ค่ะ
แต่มาบอกว่าบอกชื่อแฟนเก่าผมมันเป็นเลขมันสอกตัวเก่าจำไว้เด้อครับ
โอ้
อืม
เลขสิออกตัวเก่าเนาะค่ะ
มันบ่แน่เพราะว่าเลาบอกว่าอั่นสิบอกชื่อแฟนเก่าเด้อซั้นก็เลยเอ่ยชื่อขึ้นมาแล้วก็บอกชื่อผมพร้อม ในอดีตชาติผมชื่อหยังที่เป็นแฟนเพิ่นครับ หลังจากนั้นเพิ่นก็บอกผมบ่ต้องห่วงอิหยังอยู่เคียงข้างอยู่ดูแลตลอดบ่เป็นหยังบ่มีหยัง ผมก็เลยดีใจบ่มีดอกเรื่องโรคภัยไข้เจ็บนำผมว่าซั้นแต่ผมกังวลใจ ครับ นี่เด้อครับเด้อที่บ้านเลขของไอ้จุดธูปเสี่ยงทายแต่ว่าแต่เก่าคันเข้าพรรษาแล้ว
อืม
เพิ่นให้ดีๆอยู่เดะครับ เพราะว่าช่วงเข้าพรรษาเพิ่นถือศีลแล้วเพิ่นก็คันบ่อีหลีเพิ่นสิบ่บอก ผมคิดว่า
จ้า
ผมมักอยู่นี่ผมมักห้าศูนย์หนึ่งนี่ล่ะผมมักห้าศูนย์หนึ่ง
ห้าศูนย์หนึ่งเนาะค่ะเนาะ
หนึ่งเอ่อศูนย์หนึ่งห้ากลับกันจั่งซี้ล่ะผมมักเลขสามตัวนี่คือเลขผมมักล่ะครับ
ก็มีสิทธิ์
อืม
เพราะว่าเด็กน้อยโตนน้ำเนาะ
เด็กน้อยตกน้ำลงไป แต่ก่อนเลยจำได้ว่าที่ปู่ให้ผมเลขมันออกศูนย์น่ะศูนย์หกน่ะ ผมฝันว่าปู่นี่ถอดหัวผู้ชายนั่งอยู่ ปู่ขอมเด้ฮู้ว่าเป็นปู่ขอมมาให้เพราะถอดหัวแล้วเอาจับหัวให้ผมจั่งซี้ผมเลยย้านผมสะเดิดขึ้นมาตื่นขึ้นมาผมก็เลยมาตีเป็นหัวห้าหัวหกหัวน่ะเป็นศูนย์หัวผู้ใหญ่เนาะมันก็จะเป็นศูนย์กับโอ้เป็นห้ากับหกแค่นั้นผมก็ซื้อแค่นี้ผมก็ได้เด้ล่ะแต่อันนี้มันหัวเด็กน้อย
อืม จ้า
หัวเด็กน้อยนี่มันก็ต้องเป็นศูนย์หนึ่งล่ะครับ เนาะ
จ้าก็สิประมาณ
ค่ะ
มันก็ง่ายๆเราตีไปง่ายๆ
ศูนย์หนึ่งนี่แหละเนาะค่ะเนาะ
แต่มันก็บ่แน่อาจจะเป็นเลขลางเด้อศูนย์หนึ่งนี่
อืมค่ะเลขล่าง
เพราะว่าเด็กน้อยมันโดดน้ำผมลงไปเอามันบ่ล่ะ
ค่ะ
ค่ะ
มันโดดลงไปเด็กน้อยมันตายน้ำนะจับเด็กน้อยขึ้นมามันได้แต่หัวเขา
อืม
เขียนนะศูนย์หนึ่ง
ขึ้นมา ครับ
ศูนย์
ก็นี่เด้อยู่ในนี่เด้
ถึงนี่ล่ะ
อันนี้นะ
เฮาละเบิ่งละฟังเบิ่งแต่ว่า อันเลขปู่ขอมให้แปดศูนย์สองนี่ศูนย์สองอาจจะเป็นศูนย์หนึ่ง
อื
อืมอาจสิลดเนาะพี่โอมเนาะ
มค่ะ
ผีบอกหนคนบอกขึ้น
จ้า
อืม ค่ะ น้ำก็เป็นหนึ่งอยู่แล้วเนาะค่ะเนาะ
แม่นน้ำก็เป็นหนึ่งหัวก็เป็นศูนย์อยู่แล้วเอ้า
มือก็เป็นห้า
แม่นแค่นั้นห้าศูนย์น่ะไปเอาจั่งซี้ล่ะ
หัวก็ห้าเนาะ
จับขึ้นมาจั่งซี้จับหัวใส่ออก
มือห้า หัวเด็กน้อยเด้อ
ค่ะ
มาโอ๊ย นี่ล่ะผมก็เลยมักเลขตัวนี้ล่ะครับ
หัวก็กลมๆ
อืม
จั่งใดก็ฝากติดตามทุกช่อง YouTube ที่มายามแหน่เด้อครับผม
ค่ะ
จ้าจ้า
ครับผู้ใดโชคดีแล้วก็อย่าลืมฝากมาสร้างแปลงนำกันแหน่เด้อครับ ถามมันทางช่อง
จ้า
YouTube ก็ได้เบอร์โทรนะครับเนาะ
อืมเอา เอา เอาเขียนเบอร์โทรใส่นี่ก็ได้ค่ะพี่โอม
จ้าจ้าเขียนเบอร์โทรพี่โอ
อ่าเขียนให้
อืม
แม่น
อืม
อ่าเบอร์ เบอร์ใดเนาะค่ะ
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์ห้าเก้า
ศูนย์ห้าเก้า
แปดสามศูนย์เก้า
ค่ะ ศูนย์เก้า
ก็แต่ละมื้อแต่ละวันโอมก็ได้รับโทรศัพท์บ่หวาดบ่ไหวเพิ่นก็ โอมก็ดีใจอยู่ มีแต่ผู้เฒ่าโทรมา ผู้เฒ่าผู้หญิง
จ้า
มีแต่โทรมาขอเพิ่มบุญบารมี มีแต่คนฝันเกี่ยว มีแต่คนฝันเห็น ก็แปลว่าบุญบารมีผมสิมีติสิได้ช่วยพี่ช่วยน้องเนาะ
ค่ะค่ะ
เพิ่นก็ว่าขอเพิ่มบุญบารมีแหน่ มีแต่ผู้เฒ่าเดะครับ โทรมาเว้าแบบนี้ผมล่ะ น้ำตาก็สิออก ผมก็เลยขอปู่ว่าปู่จั่งใดก็มันโป่งจักงวดเด้อ คนขอเพิ่มบุญบารมีบารมีหลาย ปู่ช่วยคนที่ลำบากแหน่
ค่ะ
ผมบอกแล้ว สองสามมื้อผมบอกเรียนกันต่อมาแล้ว ขอปู่แล้ว ขอปู่นาคเราพร้อม
จ้า
ปู่พญานาคว่า
อืม
คนน่ะลำบากหลายขอเพิ่มบุญบารมี จั่งใดจั่งใดก็ดันเขาให้ได้เลข
อืม
ซุมที่เข้าในความฝันนี่ ให้คนได้ลืมตาอ้าปากกันได้ในช่วงโควิดเนาะแม่นบ่ซุคน
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
ครับ ก็บ่มีหยังหลายล่ะครับ ฝากแค่นี้ล่ะครับ ฝากติดตามช่อง YouTube ทุกๆช่องที่มาเยี่ยมยามตามข่าว ปู่ศรีสุทโธแม่ย่าศรีปทุมมา ปู่พญาภุชงค์มุจรินทร์ตานาคราช พร้อมกับพญานาคที่เป็นแฟนเก่าอดีตในชาติอดีตชาติของโอม อยู่นี่ล่ะครับเพิ่นอยู่นี่นำตลอดเวลาก็พร้อมกับปู่ขอมที่มาเยี่ยมยามตามข่าว จั่งใดก็ขอขอบคุณหลายๆครับ ให้โชคให้หมาน
ค่ะขอบคุณ
จ้า
ร่ำรวยกันซุคน
พี่โอมหลายๆค่ะ
จ้าขอบคุณค่
ครับ
สาธุค่
สวัสดีครับ
ขอบคุณคร
ขอบคุณ
ะจ้าจ้า
ับ
ครับผม
ะ
ขอบคุณหลายๆ
อันนี้ก็เป็นแนวทางของพี่โอมคะนองศักดิ์ศรีอุดรนะครับ ที่พี่โอมได้เล่าความฝันให้ทางแอดมินฟังแล้วก็ให้ เอฟ ซี ฟังนะครับผม อันนี้ก็เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ พ่อแม่พี่น้องท่านไหน ที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องโอปอพารวยด้วยนะครับ เพื่อจะไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆ แนวทางเด็ดๆของทางช่องนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปเราจะไปทำต่อกินกันที่ไหน เดี๋ยวเรามารับชมรับฟังในช่องโอปอพารวยนะครับผม เดี๋ยวทางโอปอพารวยก็จะ วางภาพนิ่งไว้ที่ท้ายคลิปนะครับ เพื่อให้ เอฟ ซี ไว้แคปหน้าจอไว้ไปเสี่ยงโชคนะครับผมในวันที่ สิบหก เดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ